คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย เจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่ที่เลขปักหลักร้อยนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ สูตรแรกนะครับ ปักหลักร้อย เข้ามาแล้วด้วยกัน สิบ งวดนะครับ จากสถิติย้อนหลัง สูตรที่นำมาใช้นะครับ หลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบน รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสี่ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ จากสถิติย้อนหลังก็สิบงวดเท่ากันนะครับที่เข้ามา สูตรคือสิบบนบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกห้า ก็จะได้สูตรละห้าเลขนะครับนำสองสูตรจับชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร มาดูตัวอย่างกันนะครับ หางวดวันที่หนึ่งตุลาคมใช้ผลวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ เป็นตัวตั้งย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ สูตรแรกนะครับ หก บวก สี่ บวก สี่ หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ก็ใช้เลขสี่นะครับ นำสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า แล้วก็เก้านะครับบวกกับสี่คงที่ได้สิบสาม สี่ห้าเจ็ดเก้าสาม หาสูตรที่สอง สี่ บวกห้าบวกห้า บวกแปดบวกแปด ห้าบวกห้าได้สิบนะครับสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบสี่บวกสิบหกได้สามสิบ ก็ใช้เลขศูนย์นำศูนย์ไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่สี่ แล้วก็สี่นะครับบวกกับห้าคงที่ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า ไปครบแล้วนะครับทั้งสองสูตร จับชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกัน ตัวแรกก็เลขสี่นะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขห้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับก็ไม่ใช้นะครับ เลขเจ็ด ก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เลขเก้านะครับตัวต่อไป แล้วก็เลขสามนะครับ ห้าเจ็ดนะครับมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งไม่ใช้นะครับศูนย์กับหนึ่งก็มีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่ใช้ วันนี้สองสูตรชนกันเหลืออยู่สามเลขนะครับสี่ เก้า สาม ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งตุลาคม รางวัลที่หนึ่งนะครับแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดเลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด ก็เข้ามาเป็นเลขเก้านะครับ ถอยนะครับเลขเก้า ต้องนะครับ ตัวอย่างงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับหางวดนี้ ใช้วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นตัวตั้งรางวัลที่หนึ่งออกแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดเลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด เก้า บวกเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ก็ใช้เลขสาม สามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่หก หกบวกสองคงที่แปด แล้วก็แปดนะครับบวกกับสี่คงที่ได้สิบสองก็ใช้เลขสองนะครับ สาม สี่ หก แปด สอง หาสูตรที่สอง เจ็ด บวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกเจ็ด เลขเจ็ดเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวจะทวนสูตรให้อีกทีนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้สามสิบห้า ใช้เลขห้านะครับ นำห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่หก หกบวกสองคงที่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เก้า แล้วก็เก้านะครับบวกกับห้าคงที่สิบสี่นะครับ สูตรที่สองก็จะได้เป็นห้า หก แปด เก้า สี่ มาทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรแรกสามหลักนะครับก็จะมี หลักร้อยบวก สิบบนบวกสิบบน รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสี่ สูตรที่สอง จะมีสิบบนนะครับบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกห้า จับชนกันนะครับสองสูตร เลขสาม มีสูตรเดียวนะครับ เลขสี่ ตัวนี้มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขหก มีนะครับเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขแปด ก็มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสองมีสูตรเดียวสามกับสองมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งไม่ใช้นะครับ ห้ากับเก้ามีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่ใช้ สองสูตรชนกันเหลืออยู่สามเลขนะครับวันที่สิบหกตุลาคมสี่หกแปด ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก เลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง ตัวที่เข้ามาก็เป็นเลขหกนะครับเข้าหลักร้อย อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูสถิติกันดีกว่านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับสูตรที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งถึงแปด ฝั่งขวาเป็นของสูตรที่สองนะครับงวดที่หนึ่งถึงแปด ยกตัวอย่างนะครับงวดแรกเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้สาม สี่ หก แปด สอง ส่วนสูตรที่สองได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะมีเลขสาม เลขสี่ หก แปด สองมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง เก้าก็มีเฉพาะสูตรที่สอง งวดนี้สองสูตรชนกันเหลืออยู่สองเลขสามกับสี่ เข้ามาเป็นเลขสามนะครับหลักร้อย งวดต่อไปนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับอย่างในตัวเลขชุดเดิมนะครับเป็นสาม สี่ หก แปด สอง ส่วนสูตรที่สองได้เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด มาดูตัวเลขที่เหมือนกันนะครับตัวแรกเป็นเลขสอง เลขสาม เลขแปด สี่กับหกมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับ ศูนย์กับเก้าก็มีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่ใช้นะครับ โมนี้สองสูตรชนกันเหมือนกันอยู่สามเลขสอง สาม แปด เข้ามาเป็นเลขสามนะครับหลักร้อย งวดต่อไปนะครับหนึ่ง สอง สี่ หก ศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า ศูนย์ เหมือนกันอยู่ถึงสี่เลขนะครับงวดนี้ ก็เข้ามาเป็นเลขสองนะครับแบบนี้นะครับ สถิตินะครับงวดที่เก้ากับสิบ เก้ากับสิบก็เป็นตัวอย่างนะครับ เรามาหาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันเลยนะครับใช้ผลวันที่สิบหกตุลาคมเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกเลขท้ายสองตัวหก หนึ่ง หก บวกเก้าบวกเก้า หกบวกเก้าได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ใช้เลขสี่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ห้า ห้าบวกสองคงที่เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เก้า เก้าบวกสี่คงที่สิบสามนะครับสูตรแรกก็จะได้สี่ ห้า เจ็ด เก้า สาม หาสูตรที่สอง เก้า บวกหกบวกหก บวกหนึ่งบวกหนึ่ง หกบวกหกได้สิบสองนะครับบวกหนึ่งได้สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามนะครับ ก็ใช้เลขสาม สามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่สี่ สี่บวกสองคงที่หก หกบวกหนึ่งคงที่เจ็ด แล้วก็เจ็ดนะครับบวกห้าคงที่สิบสองก็ใช้เลขสองนะครับ ได้ครบแล้วนะครับจับชนกัน ตัวแรกที่เหมือนกันก็เป็นเลขสี่นะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขห้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับตัวต่อมาเลขเจ็ด เลขเก้า มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับ อีกตัวเป็นเลขสามนะครับ ห้ากับเก้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งไม่ใช้นะครับ หกกับสองมีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่ใช้ สองสูตรชนกันเหลืออยู่ด้วยกันสามเลข สี่ เจ็ด สาม สรุปนะครับ ปักหลักร้อย งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองสูตรชนกันนะครับเหลือเลขสี่เลขเจ็ดแล้วก็เลขสาม เป็นสองสูตรใหม่ด้วยนะครับ งวดก่อนนี้ให้หลุดไปนะครับสำหรับปักหลักร้อย ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ